สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะเอาผ้ามาซักครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ เสื้อครับเสื้อ เสื้อ เสื้อ ตะกร้าผ้าอยู่นี่ครับ มีเครื่องซักผ้า สามเครื่อง เครื่องนี้ก็ เครื่องแรกก็หยอดเหรียญสามสิบบาท หยอดเหรียญสามสิบบาท ใส่ผ้าได้ ตามน้ำหนัก สามสิบบาท รับเหรียญห้าบาทอ้าวเหรียญไม่ได้เอามา เหรียญไม่ได้เอามาทำไงเนี่ย นี่ครับเครื่องนี้ก็ สามสิบบาทมีกรรไกรด้วยกรรไกรไว้สำหรับตัดเอ่อซอง ซองซองซอง น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ครับ กฎก็มีห้ามซักผ้าคีริ้วผ้าสัตว์เลี้ยงขอบคุณที่ใช้บริการ ห้ามใช้ผงซักฟอกให้ใช้น้ำยาซักผ้า ชนิดน้ำเท่านั้น รับเหรียญห้าบาทสิบบาทนี่ครับ แบงค์ไม่รับโอ้เอาแต่แบงค์มาโอ้ทำไงดีอะ ตัวนี้ ตัวนี้สี่สิบบาท รับเหรียญห้าบาทสิบบาทเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญสี่สิบบาท เขาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไม่ได้หยอดแบงค์มาเข้าใจผิด ตัวนี้ นี่ครับ อ๋อมีรอยตีนแมวด้วย มีรอยตีนแมวด้วยเปิดไว้เขาเปิดไว้กลัวแมวกลัวแมวเหยียบ แมวตกเลยโดดขึ้นมาได้ป่ะเนี่ยได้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  อันนี้อันนี้ฝาฝา ฝาบนอันนี้ฝาบนอันนี้ฝาบน ครับ อันนี้อันนี้ฝาฝาหน้าอันนี้ฝาหน้า นี่ฝาหน้า แอล จี เครื่อง แอล จี แอล จี เดี๋ยวก็ต้องกลับไปใหม่ เดี๋ยวต้องกลับไปใหม่ละไม่ได้เอาเหรียญมา ไม่ได้เอาเหรียญมาเอาแต่แบงค์มา อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาชมกันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักพักอ๋อบรรยากาศร้านนี้เนี่ยมีต้นไม้สองต้น ต้นไม้สองต้น อ๋อที่ นี่เจ้าบ้านบ้านเจ้าของมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วย มีโต๊ะด้วย มีโต๊ะให้นั่งเล่นด้วย เห็นว่ามี Wi-Fi ด้วยนะ มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะ อ่าเดี๋ยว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 ซักผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูใหม่ หลังจากที่เราซักผ้าเสร็จแล้วเราก็ต้องนำผ้ามาตากแดดนะครับ เพื่อความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนี่ครับ แต่นี้ไม่ใช่ผ้าของผมนะครับ ผ้าของชาวบ้าน <laughs> ขออภัยด้วยครับ อ่านี่นี่ต้องมาตากแดดแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ หลังจากตากผ้าเสร็จแล้วก็มาเก็บดอกอัญชันนะครับ เก็บดอกอัญชัน นี่ครับดอกอัญชัน เก็บไป ไปตากแห้งแล้วก็มาแช่น้ำร้อน กิน เดี๋ยวต้องไปแช่แช่น้ำล้าง ทำความสะอาดก่อน ดอกอัญชัน เอาสักยี่สิบห้าดอก หนึ่งแก้วยี่สิบห้าดอก สิบละ เอาละพอแล้วครับ พอละ ต่ำไป อยู่ต่ำไปไม่เอา คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ